สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเปิ้ลอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็เลยอยากจะมาเป็นคลิปพูดคุยกันกับทุกๆคนนะคะว่าเพราะว่าไม่ได้อัปเดตชีวิตเรื่องของลูกๆของเปิ้ลทั้งสองคนนะคะ ก็คือลูกของสามีแล้วก็ลูกของเปิ้ลนะคะ ช่วงนี้ก็คือเราไม่ค่อยได้พูดถึงเลยนะคะ ว่าเฮ้ยเคทเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ลูกสาวคนโตนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ การเจริญเติบโตของเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การใช้ชีวิตของเคทที่เนี่ยมันยังคงราบรื่นดีไหมแล้วก็เขายังอยู่ที่นี่แล้วเขายังชอบอยู่ไหมยังอยากอยู่ที่นี่ต่อไปไหมนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเปิ้ลก็จะมาเริ่มเลยนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ก็ยังคงล็อกดาวน์อยู่นะคะ ประเทศเยอรมนียังคงก็คือไปพบปะสังสรรค์กันยังไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เจอกันได้แค่1คนต่อ1ครอบครัว ก็คือไปเจอได้แค่คนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือสถานการณ์ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็มากับชุดสีแดงนะคะ แล้วก็เลยจะมาเล่าเรื่องประเด็นของลูกๆนะคะ เอาคนแรกนะคะ เอาของเคทก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่ามีหลายแฟนคลับหลายคนนะคะ ถามว่าตอนนี้เคทเป็นยังไงบ้าง ได้ไปโรงเรียนไหม อยู่ที่นี่ดีไหม แล้วก็เขาพูดภาษาได้หรือยังนะคะ ตอนนี้นะคะเคทอยู่ที่นี่ได้ ถ้าเดือนพฤษภาก็จะครบ2ปีแล้วนะคะ นะ ใช่ไหม2ปี เคทมาเมื่อปี1 2 2ปีไหมอะ ใช่ค่ะ ถ้าพฤษภานี้ก็จะอยู่ที่นี่ครบ2ปีแล้วนะคะ มาอยู่ตั้งแต่อายุ6ขวบกว่าๆนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเข้าเป็นปีที่8ขวบ9ขวบแล้วนะคะ9ขวบจะ9ขวบแล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่นี่ได้จะครบ2ปีแล้วนะคะ นั่นแหละ เขานะคะพูดภาษาเยอรมันตอนนี้ก็คือพูดภาษาเยอรมันได้นะคะ ฟังรู้เรื่องพูดได้นะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบว่าเคลียร์ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเขาก็โรงเรียนก็มีเปิดเปิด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 เปิดเปิดนะคะ แต่ว่าก็คือพัฒนาการของเขาก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็คือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าการสื่อสารการคุยกับเพื่อน การคุยกับคุณครูอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจหมดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ครอบครัวการปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวของเรากับสามีเปิ้ลเคทกับสามีเปิ้ลก็ยังดีกันก็คือไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะกัน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้อย่างดีนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนเคทก็คิดว่าสามีเปิ้ลก็คือเป็นพ่อของเขาคนนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาเปิ้ลเคยถามเขานะคะ บอกว่า อยากได้ป๊าป๊าไหมเขาบอกว่าอยากได้ป๊าป๊าคนนี้ อยากชอบป๊าป๊าคนนี้คือรักป๊าป๊าคนนี้เพราะว่าสามีเปิ้ลก็คือตามใจแล้วก็ดูแลเขาดี take care เขาดียังคงอ่านนิทานให้ฟังทุกคืนเวลาที่เคทต้องการนะคะ ก็คือยังอ่านนิทานให้ฟัง แล้วก็เคทเขาอยากได้อะไรต้องการอะไรต้องการคอร์สเรียนเปียโนอย่างเงี้ยก็คือหาลงให้แล้วก็ต่อไปถ้าเกิดว่าโรงเรียนมันเปิดโควิดมันดีขึ้นเงี้ยก็จะให้เคทไปเล่นบาสเกตบอลทีม หรือว่าฟุตบอลทีมอะไรประมาณนี้ค่ะ อยากจะให้เคทเขาทำกิจกรรมเยอะๆ เพราะว่าเรื่องการเรียนเขาก็ เป็นคนไงล่ะเหมือนแบบ ไม่เหมือนเปิ้ลอะ คณิตเขาไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยเท่าไหร่ใช่ไหมคะเปิ้ลก็ไม่ชอบคณิตศาสตร์เหมือนกันนะคะฉะนั้นก็ต้องหากิจกรรมเสริมให้เขาให้เขาได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยเขาจะได้ไม่เบื่อนะคะแล้วก็สิ่งที่เคทเป็นก็คืออยากไปโรงเรียนมากไม่อยากหยุดอยู่บ้านกับเปิ้ลเปิ้ลได้ขอร้องให้ลูกหยุดอยู่บ้านด้วยนะคะเขาก็ไม่หยุดนะคะเขาอยากไปโรงเรียนนะคะทุกคนเขาชอบไปโรงเรียนนะคะเขาก็จะมีอุปกรณ์เชือกกระโดดนะคะเอาไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็จะมาต่อแถวขอเล่นกับเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนแบบนักกิจกรรมชอบเพื่อนชอบเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะมีเพื่อนเยอะเป็นคนแบบว่าสนุกสนานนะคะชอบโรงเรียนแล้วก็ชอบไปโรงเรียนอันนี้คือข้อดีของเคทนะคะชอบไปโรงเรียนเมื่อวันก่อนนะคะตื่นมาแล้วแบบงอแงนะคะอยากนอนต่อเปิ้ลก็เลยบอกว่าโอเคถ้าหนูงอแงหนูไม่ต้องไปโรงเรียน ตื่นเลยค่ะ ไม่งอแงแล้วค่ะทำตัวแบบน่ารักเพราะว่าอยากไปโรงเรียนไม่อยากหยุดอยู่บ้านนะคะอยากไปโรงเรียนนะคะไปโรงเรียนมันสนุกกว่าอยู่บ้านเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของเคทนะคะแล้วก็เปิ้ลก็มีถามเคทนะคะเมื่อวันก่อนเปิ้ลก็ถามว่าน้องอยากกลับไปอยู่เมืองไทยไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่อยากจากมาม่าอีกแล้วอยากอยู่กับมาม่าไม่อยากจากกันอีกแล้วอะไรเงี้ยดูความคิดของลูกเนาะ เนี่ยค่ะมันก็คือหัวอกคนเป็นแม่เปิ้ลก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเปิ้ลทำถูกที่พาลูกของเปิ้ลมาอยู่ด้วยที่นี่นะคะเปิ้ลก็ได้เจอเขาได้อยู่กับเขาในช่วงที่เขาต้องการเราในช่วงที่เขาแบบอยากอยู่กับเรานะคะช่วงที่เขายังเป็นเด็กเนาะเขาต้องการแม่ต้องการพ่ออะไรประมาณนี้ค่ะถ้าเราแบบว่าส่งแต่เงินให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็ขาดการแบบว่าใกล้ชิดกับแม่กับพ่อมันเขาก็คงเหงาแล้วเขาก็คง เคว้งคว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าบางคนเลือกไม่ได้นะคะก็ ทำอะไรที่มันดีที่สุดก็แล้วกันนะอย่างน้อยก็ได้ส่งเงินส่งทองไปให้เขาก็ยังดีเนาะแต่ว่าถ้าใครมีสิทธิ์เลือกได้นะคะก็ควรที่จะได้อยู่ด้วยกันกับเขาได้เห็นการเจริญเติบโตกับเขานะคะนั่นแหละแต่ถ้าบางคนก็คือมีทางเลือกอื่นมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะคะแต่ว่าสำหรับเปิ้ลเปิ้ลคิดว่าเฮ้ยการที่ลูกได้มาอยู่กับเปิ้ลเนี่ยดีมากเลย ได้เห็นเขาทุกๆวันในการเจริญเติบโตขึ้นการพูดจาการสอนอยากให้เขาเป็นแบบไหนแล้วก็สอนให้เขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า คือเขาต้องการเราแค่ช่วงนี้ค่ะพอเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวใช่ไหมคะเขาก็จะไม่อยากอยู่กับพ่อกับแม่ก็เหมือนเราเราก็เข้าใจเนาะตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ไปหาเพื่อนไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเปิ้ลก็จะเรื่องของเคทนะคะก็โอเคนะคะแล้วก็เคทนะคะกับย่าเขานะคะแบบโอ้ยรักกันมากนะคะทุกคนคือแบบว่า ย่าพูดเลยนะคะว่าแม่ของสามีเปิ้ลนะคะที่อยู่ชั้นล่างนะคะก็คือพูดเลยนะคะว่าคือเหมือนพระเจ้าส่งเคทมาให้เขาส่งเคทกับเปิ้ลมาให้เขาคือทำให้เขามีความสุขมากทำให้เขาแบบว่ามีชีวิตชีวาขึ้น คือแม่บอกว่าเหมือนเคทเขาเป็นเด็กน่ารักแล้วก็ทำให้แม่มีความสุขเวลาเคทลงไปหาย่านะคะย่าจะดีใจมากนั่งกันสองคนดูแท็บเล็ตแล้วก็สั่งของอะค่ะอยากได้อะไรก็ลงไปหาโอมาโอมาก็สั่งของให้นะคะก็คือแบบว่าไปดูไปเล่นด้วยไปกระโดดเชือกที่บ้านโอมาไปเล่นกับโอมาอะไรเงี้ยเคทเขาก็จะรักโอมามากนะคะโอมาก็จะรักเขามากนะคะมีอะไรก็คือรีบวิ่งลงไปหาวันไหนที่เปิ้ลกับเคทกลับบ้านดึกยังไม่กลับบ้านโอมาก็จะโทรตามแล้วว่าเคทไปไหนทำไมเคทไม่ลงมาหาอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็คือความผูกพันของเขานะคะกับโอป้าก็ดีมากเลยนะคะกับแบบคือดี เขาเป็นเด็กน่ารักเนาะเข้าไปกับใครเขาก็คุยเล่นอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นเขาก็เลยมีแต่คนค่อนข้างที่จะมีแต่คนเอ็นดูเคทที่นี่นะคะนั่นแหละไม่ต้องมีปัญหาเรื่องนี้นะคะก็คือของเคทก็จบไปภาษาก็ได้การกินอยู่ใช้ชีวิตก็คือมีข้าวกินมีข้าวเหนียวข้าวสวยอะไรเงี้ยเขาอยากจะกินอะไรก็หาให้เขากินได้เนาะไม่ได้อดอยากไม่ได้แบบว่า ขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เรื่องของเคทก็จบไปต่อมาก็จะเป็นลูกสาวคนโตนะคะพอเขาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นใช่ไหมคะสามีเปิ้ลเขาก็รู้สึกแบบน้อยใจรู้สึกแบบว่าทำไมลูกแบบว่าไม่อยากมาหาไม่ค่อยมาหาแล้วก็ คือแบบห่างออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะเปิ้ลก็เลยบอกว่านี่แหละเปิ้ลก็เพิ่งเข้าใจสังคมที่ประเทศต่างประเทศเนาะว่าพอเขาอายุได้สัก15 16 17อะไรเงี้ยเขาก็จะมีชีวิตเป็นของเขาแล้วเขา ก็จะไม่ค่อยแบบว่ามาหาพ่อหาแม่อะไรเงี้ยเหมือนปกติเมื่อก่อนจะมาหาแบบมาหาสามีเปิ้ลเนี่ย2 อาทิตย์ครั้ง2 อาทิตย์ครั้งมานอนใช่ไหมคะแต่หลังจากนั้นก็คือแบบว่าก็ไม่ค่อยมานานๆจะมาทีนึงอะไรเงี้ยค่ะสามีเปิ้ลก็ บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ส่งข้อความไปหาลูกลูกก็จะไม่ส่งข้อความมาเปิ้ลบอกว่าเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเขาก็คงแบบไม่มีอารมณ์จะมาคุยเล่นกับพ่อกับแม่เขาคุยกับเพื่อนเขาคุยกับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ความรักเขาก็ยังมีให้เราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องพยายามแบบประคับประคองกันเนาะต้องพยายามให้กำลังใจกันเพราะว่าเมื่อเคทเป็นสาว สามีเปิ้ลก็ต้องให้กำลังใจเปิ้ล <laughs> เพื่อที่จะให้เปิ้ลต่อสู้กับเด็กวัยรุ่นอ่ะทุกคนเปิ้ลเข้าใจนะเด็กวัยรุ่นเปิ้ลก็ยังไม่รู้เลยว่าเปิ้ลจะรับมือกับเคทได้ดีขนาดไหนเมื่อเขาเป็นวัยรุ่นเมื่อเขาโตขึ้นนะคะแต่ถือว่าลูกของสามีเปิ้ลนะคะเขาเป็นเด็กดีนะคะเขาก็ไม่ได้มีปัญหาเยอะเหมือนที่สมัยที่เปิ้ลเป็นวัยรุ่นนะคะลูกของสามีเขาไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยอะไรนะคะเพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างที่จะเปิดนะคะมีแฟน พาแฟนเข้าบ้าน พาแฟนมารู้จักพ่อแม่แล้วเขาก็จะไม่ต้องไปที่อื่นที่มันลับตา อันนี้ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะคือชอบสังคมที่นี่อย่างหนึ่งคือแบบว่าเขาสอนให้แบบว่า ให้เปิดเผยมีอะไรให้คุยกันคุยกับพ่อกับแม่ตอนนี้คบกับผู้ชายคนนี้อยู่มีแฟนคนนี้พามาบ้านพามาเจอพ่อแม่พามาเจอทุกคนในครอบครัวแล้วเราก็จะได้จับตาดูว่าเขาไปที่ไหนคือแล้วเขาก็จะไม่ไปนอกที่อื่นเขาก็จะพาแฟนเข้ามาที่บ้าน มาที่นี่มากินข้าวกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันก็จะอยู่ในการควบคุมแล้วเด็กเขาก็จะค่อนข้างที่จะไม่ไปนอกลู่นอกทางที่อื่นไม่ไปหายไปที่อื่นคือถ้ารู้ว่าเขาไม่อยู่เขาก็จะอยู่ที่นี่นะอยู่บ้านของแฟนเขาที่นี่คือเราจะรู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะคือจะต้องทำความรู้จักกันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องตามหาตัวเหมือนสมัยไม่ต้องยกตัวอย่างหายกตัวอย่างของเปิ้ลเนาะที่เป็นสาวอะไรเงี้ยเป็นเด็กวัยรุ่นใช่ไหมคะก็จะไปตามบ้านเพื่อนไปวูบไปแบบหายไปอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็จะหาไม่เจอใช่ไหมคะเราก็จะไม่รู้แล้วก็เราก็จะไม่คุยกับพ่อแม่เรื่องมีแฟนหรือเรื่องการคบเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยคุยแล้วเขาจะไม่ค่อย ตัวของเปิ้ลนะคะจะไม่ค่อยคุยเปิดอะไรเงี้ยค่ะแต่สมัยนี้อยากให้ทุกคนนะคะคุยกับลูกนะคะก็คือมีอะไรให้สอบถามเขาเพราะว่าเราจะได้รู้ความเป็นไปของเขารู้ความคืบหน้าของเขานะคะมันจะได้สามารถยังอยู่ในสายตาเราอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นลูกคนโตเขาก็จะ เคยมีปัญหาแค่ครั้งเดียวนะคะตอนอายุ 13 ตอนนั้นที่เปิ้ลมาเที่ยวนะคะตอนนั้นเปิ้ลมาเที่ยวที่นี่ได้3เดือนเนาะมาเที่ยว2เดือนไม่ใช่3เดือนนะคะแล้วก็มีครั้งเดียวนะคะที่เขาหาที่ตามตัวเขาแล้วนอกจากนั้นก็ไม่เคยตามหาเขาอีกเลยเพราะว่าเขามีแฟนเขาก็มาบอกว่าคนนี้เป็นแฟนอะไรประมาณนี้เนี่ย ก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้สามีเปิ้ลเสียใจเลยก็คือบอกว่าถ้าเขาอายุครบ18นะคะเขาจะไม่มานอนที่นี่อีกแล้วน่าสงสารสามีเปิ้ลมากเลยนางก็เศร้ามากเขาบอกว่าเพราะว่าเขาขับรถเองได้แล้วไม่ต้องให้ใครนั่งด้วยแล้วใบขับขี่ก็มีแล้วรถก็มีแล้วเขาก็คงมาหาสามีเปิ้ลกลางวันแล้วก็ขับรถกลับไปนอนบ้านเขาอะไรประมาณนี้ค่ะเขาคงจะไม่มานอนที่นี่แล้ว เป็นสิ่งที่สามีเปิ้ลฟังแล้วแบบหัวใจจะขาดเนาะคือแบบคนรักลูกมากอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ลูกมานอนด้วยอยากให้ลูกมาอยู่กินด้วยอะไรเงี้ยแต่คือลูกก็พูดแบบนี้เลยคือเขาพูดกันตรงมากนะเปิ้ลก็ยอมรับฝรั่งเลยเนาะพูดแบบนี้คือแบบพ่อแม่คงหัวใจสลายอะไรเงี้ยเปิ้ลก็บอกมันก็น่าเศร้าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะเป็นสิ่งที่เขา ต้องเผชิญอะไรประมาณนี้ค่ะต้องให้กำลังใจกันยิ่งเนี่ยอยู่ในช่วงวัยกลางคนที่มีลูกโตแล้วต้องทำใจทำใจจริงๆค่ะของเปิ้ลก็รออีกประมาณ 4-5 ปีอะ ประมาณนี้ค่ะเตรียมตัวทำงานเลยเตรียมตัวรับมือกับลูกสาวของเปิ้ลเลยนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรเนาะมันต้องรับให้ได้แล้วก็ต้องมีกำลังใจจากคู่ของเรานะคะให้มันแบบจับมือกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> แล้วก็ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ต้นเดือนมกราคมนะคะประมาณต้นเดือนมกราคมนะคะลูกสาวของสามีนะคะเขาก็มีปัญหากับแม่นะคะก็คืออยากได้บ้านเนาะอยากได้ห้อง อยากได้แบบว่าเหมือนคอนโดของตัวเองอยู่เองคนเดียวอ่ะไม่ต้องยุ่งกับใครอะไรเงี้ยเพราะว่าเขามีงานทำแล้วอะไรเงี้ยมีงานทำแล้วเขาก็อยากจะได้อายุ17ค่ะทุกคน ตอนเปิ้ลอายุ17นี่ถ้าอยากได้บ้านอยากได้อะไรคงจะไม่ได้เนาะเป็นบ้านเราใช่ไหมคะเขาก็อยากจะได้อะไรเงี้ยแต่คือบ้านที่สามีเปิ้ลสร้างให้อะค่ะทุกคนมันจะมีเป็น2ชั้นข้างบนใช่ไหมคะแล้วก็จะมี ห้องเป็นห้องปาร์ตี้ข้างล่างแล้วก็ข้างล่างอีกก็จะเป็นห้องให้คนเป็นอพาร์ตเมนต์ให้คนเช่าใหญ่มากเลยนะหลังนั้นอ่ะก็คือแม่เขาก็จะได้รายได้แม่ของ แฟนเก่าของภรรยาเก่าของสามีเปิ้ลเขาก็จะได้รายได้จากบ้านเช่าข้างล่างเนาะแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาจะยกบ้านเช่าข้างล่างเนี้ยให้ลูกสาว แต่ก็คือไม่ยกให้นะคะเพราะว่าเขายังได้เงินอยู่เนาะทุกเดือนทำไมเขาจะต้องยกให้ลูกแล้วก็ขาดรายได้อย่างนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นลูกก็ต่อสู้แบบว่าอยากจะได้บ้านอยากจะได้บ้านก็ทะเลาะเบาะแว้งกันก็สามีเปิ้ลก็พามาดูห้องในเมืองนะคะมาเช่าจะมาดูห้องเช่าอะไรเงี้ย พอมาดูแล้วมันเล็กก็ไม่อยากได้แล้วก็ราคาก็แพงด้วยนะคะมันก็ไม่คุ้มอะไรเงี้ยแม่เขาก็เลยแบบว่าพอรู้ว่าสามีเปิ้ลจะหาห้องให้ลูกนะคะเขาก็รีบยกไอ้ห้องปาร์ตี้น่ะให้ลูกนะคะ ก็คือลูกตอนนี้ก็คือกำลังจัดห้องนะห้องปาร์ตี้นะมันก็มีห้องนอนมีอะไรนะคะสามารถอยู่ได้มีห้องครัวมีอะไรเงี้ยก็คือเขาอยากเขาโตแล้วเขาอยากอยู่เองของเขาเขาไม่อยากอยู่ร่วมกับน้องของเขากับแม่ของเขากับพ่อของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็อยากอยู่เองตอนนี้ก็ได้ห้องแล้วตอนนี้กำลังซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะคะตกแต่งบ้านนะคะอายุ17ปีกำลังจะ18นะคะทุกคนมีอพาร์ตเมนต์ของตัวเองมีรถเป็นของตัวเองมีงานทำคือแบบว่าถ้าเราตั้งตัวได้เร็วที่นี่คือเลิศมากเลยนะคะเปิ้ลอยากให้เคทดูแลตัวเองได้แบบนี้เหมือนกันนะคะอยากให้เขาโตแล้วก็มีงานทำแล้วก็ดูแลตัวเองได้นะคะแต่ว่า เคทคือเขาอยากเรียนนะคะเปิ้ลถามเขาว่า อยากจะทำงานเร็วเหมือนพี่สาวไหมบอกว่าไม่หนูอยากจะเรียนหนูอยากจะเรียนต่อไปจนถึงปริญญาเปิ้ลก็อยากถ้าเรียนก็ดีเพราะว่าเขาเป็นคนชอบโรงเรียนเหมือนเปิ้ลค่ะชอบหลั่นลาที่โรงเรียนชอบไปหาเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยการเรียนก็ <laughs> เก็บไว้นิดนึงแล้วก็แต่ว่าชอบไปหาเพื่อนเยอะไงมันก็เลยอาจจะมีแรงดึงดูด <coughs> มีแรงจูงใจทำให้เขาต้องไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเคทอยากเรียนต่อจนถึงมหาลัยเรียนให้จบอะไรประมาณนี้เปิ้ลก็ถ้าเขาทำได้แบบนั้นก็ดีนะคะก็กว่าจะจบก็23 24 20อะไรเงี้ยอยู่ที่เนี่ยทำอะไรก็ได้ขอให้เขาชอบนะคะนั่นแหละให้เขาเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะเพราะว่าต่อให้เขาเรียนอะไรเงี้ยการศึกษาที่นี่มันดีมากแล้วก็มันไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยค่ะมันสามารถที่จะสนับสนุนแล้วก็มีเงินจากรัฐบาลที่ช่วยเหลือเด็กทุกๆเดือนนะคะเคทมาอยู่ที่นี่นะคะก็จะได้เดือนหนึ่งนะคะก็ 7-8 พันนะคะ 7-8 พันต่อเดือนนะคะทุกเดือนเงินเข้าตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ประเทศเยอรมนีเขาก็จะมีเงินของเด็กนะคะ ทุกเดือนนะคะให้เงินเข้านะคะเห็นไหมคะคือแบบ ที่นี่เขาดูแลเด็กแล้วก็ดูแลคนแบบว่าที่แบบว่าไม่มีงานไม่มีการทำค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ดูแลคนต่างด้าวที่แบบว่าอพยพเข้ามาก็ดูแลดีเหมือนกันนะคะนั่นแหละ ประเทศที่เขาค่อนข้างภาษีแพงเนาะมันก็ต้องเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน <laughs> นี่คือชีวิตอัปเดตลูกสาวทั้งสองคนนะคะตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะเคทก็เรียนของเคทไปนะคะลูกคนโตเขาก็มีห้องอยู่มีบ้านอยู่ของเขาแล้วก็อาจจะไม่ได้มานอนที่นี่อาจจะนานๆมาทีอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะไม่ค่อยได้เจอลูกสาวคนโตแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็ ยังรักแล้วก็ไปมาหาสู่กันยังคุยกันอยู่เหมือนเดิมเนาะโอเคค่ะคลิปนี้เปิ้ลก็ขอลาไปแค่นี้นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทั้งหลายนะคะที่มีลูกที่กำลังเจริญเติบโตนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะสำหรับการที่จะเตรียมไว้รับมือกับเคทตอนเขาโตนะคะทุกคนคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะเป็นคลิปนั่งเม้าท์มอยกันนะคะสวัสดีค่ะ